สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุคนนะจ้า ช่องบ้านไร่ใช้ชานจ้ามื้อนี้เวลาเนาะ เอ่อ หกโมงกว่าๆเนาะสิทุ่มหนึงแล้วล่ะก็คือเก่าละจ้ายากคือเก่ามาให้เขาให้น้ำคือเก่ายามกลางเว้นก็บ่มีเวลาเพราะว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเวียกหลายพร้อมนะ เลี้ยงงัวพร้อมเกี่ยวข้าวพร้อมจักสิเฮ็ดเวียกหยังแหน่ ก็ เฮียนนี่เวียกหลายคนคนเวียกหลายก็เลยมาเฮาให้กลางคืนนี่ล่ะเขาก็บ่บ่บ่แห้งมันเพิ่งจะแห้งเพราะว่าช่วงที่แล้วเนาะอันฝนตกนี่ล่ะจ้านี่ตากไว้จังซี่ล่ะตากไว้ในห่ม นี่ล่ะเขาแห้งแล้วก็ได้เวลากู้เวลาให้ใส่สอบไว้เด้อบาดนี้ ผู้หนึงก็มีหน้าที่ผู้หน้าที่เพิ่น หน้าที่เพิ่นเก็บดอกหญ้า ผู้นี้มีหน้าที่ให้ หน้าที่ไผหน้าที่มันเด้อจ้าอันผู้นี้ก็มีหน้าที่เว้าเนาะมีหน้าที่พากมีหน้าที่อัน เป็นเป็นผู้สั่งการนะ จำว่าเนาะมายืนพากอยู่นี่ หน้าที่ไผหน้าที่มันจ้าเฮ็ดไป บ่เว้าหลายยายห่าง
ต่อไปนี้สิรำสู่ฟัง
คันค่าย <laughs> คันค่ายซุมื้อจ้าสองมื้อแล้วให้กลางคืนสองหรือสามมื้อแล้วล่ะเพิ่นให้มานี่ ใส่แต่เวลานี่ล่ะเป็นเวลาให้เขาไฟฟ้าก็บ่มีจ้าใส่หม้อแบตเอาอันนี้ก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนาะที่ว่าไอ้ให้ความสว่างในจักหน่อย ปีหน้าก็คงสิได้ใช้อยู่ดอก ไฟฟ้าก็ได้นอนทงนอนทาจ้าอยู่ไร่อยู่นา อันนั้นก็เป็นเขาเนาะเพิ่นเพิ่นอันให้ไว้แล้วซุ่มหมู่นั้น นี่ผู้นี้ก็เก็บเขา ตากไว้แต่น้ำมันน้ำนี่ล่ะจ้าน้ำชายคาน้ำนี่ล่ะน้ำโฮมจังซี่ล่ะ อยู่ในบ้านก็มีอีกเนาะจ้า ก็กว่าสิแล้วก็สิใช้เวลาเป็นอีกอาทิตย์พุ่นล่ะ มื้ออื่นก็สิไปได้ไปเกี่ยวอีกทงหนึ่งเนาะจ้า บ่ทันได้แล้วข้าวแล้วน้ำดอก เว้าอยู่นี่ก็ได้ ก็เบิ่งไปนี่ล่ะจ้าให้เขาเป็นเป็นหมู่กันนั่นล่ะ มันคันมันคายอยู่นี่ล่ะจ้า เพื่อสิได้เข้าบ้านกับผู้ละเด้อผู้ละเบิ่งติล่ะเขาบ่บ่บ่หน่อยเด้อยู่นี่ก็ได้ เพื่อสิเห็นเป็นเม็ดเขาเขาก็เขาอันอินทรีย์ดอกจ้า รัฐบาลอันยุคนี้ เพิ่นอันปุ๋ยแพง ปุ๋ยก็แพงคักบ่มีเงินซื้อก็เลยเป็นเขาอินทรีย์ไปเลยนะจ้าใส่ ใส่บ่หลายแล้วก็ หม่องใส่หม่องบ่ได้ใส่หม่องใดใส่ก็งามอยู่หม่องใดบ่ได้ใส่ก็ตามสภาพนั่นล่ะ ก็ใส่น้ำหมักใส่หยังไปล่ะจ้ะขี้งัวขี้ควายก็ว่าไปแล้วเนาะแนวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ มันก็เป็นเม็ดอยู่ดอกได้เป็นเม็ดอยู่แต่ว่าถามว่ามันได้หลายบ่มันก็บ่งามคือซุปีล่ะจ้ะ ถึงยามนี่มันปีนี้มันหว่านบ่ถูกจังหวะนำ ถ้าข้าวดำนี่งามอยู่จ้ะแต่ข้าวหว่านนี่ บ่ได้การปานใด หน้าผู้อื่นก็สิคือกันอยู่ตัวเนาะ เตรียมอ่านเฟื่องก็สิบ่ได้ดอกจ้าปีนี้ ฝนตกมาใส่เฟื่องอันขึ้นล่าขึ้นหยัง คือที่ตมอิหยังไปจั่งซั้นล่ะก็ สิบ่ได้อัดซ้ำตัว เอาจ้ามาให้ซอยกันเด้อจ้าผู้ใดบ่มีเวียกมีงานก็อยากมาซอยก็ ยินดีเด้อจ้าเด้อมาซอยเฮ็ดเวียกนี่ล่ะ ให้เขาให้น้ำ
ซอยขายกันนะ
ซอยขายก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าซอยขายก็ได้เด้ว่าซั่นแต่ว่าให้มาแบกเด้อล่ะ ซอยขายก็ได้อยู่แต่ว่ามาแบกให้ว่าซั่น อันนี้อ้ายกับพ่อเนาะเป็นผู้ให้ ต้องการต้องการคนอัน ซอยยกอยู่จ้าตอนนี้ เอาละเนาะจ้าเบิ่งเบิ่งไปพ่อหอมปากหอมคอเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็
สีอยู่สอง
เดี๋ยวก็สองสามทุ่มพู้นละจ้าคือจังสิคิดว่าจังสิแล้วนะ มันหลายมื้ออื่นเพิ่นสิได้ไปเกี่ยวข้าวอีกทงหนึ่งเนาะ ก็ให้ซอยกันก็แล้วไว้อยู่ดอกแต่ว่าอั่นผู้นี้ค่าผากอยู่ ก็สิซอยเพิ่นอยู่ดอกผากแล้วแล้วก็สิไปซอยเพิ่นอยู่ มันจังสิแล้วไว้นะมันสั่นมันสั่นบ่ได้กินข้าวง่ายมื้อนี้ ปานอันใส่แรงงานเนาะ เอาไฟ ไฟมืดละบาดนี้ อ๋อจังใดก็ขอขออันจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าช่องบ้านไร่ชัยชาญจ้า